นอนหลังนั่นก็ได้
นอนนั่งนั่งก็ได้
ฮัลโหล
นอนพุ่นแล้ว
หลังคนว่านอนทำไมคุณวะ
เออนอนนำไล่คนพุ่นโด
เออนอนนำตุจันคน
อืม
นอนนำคำน้อยพุ่นมื้อนี้คำน้อย
คำหน่อยเลยมึงแหละก็ลักไป
คำน้อยบ่เมาบ่เป็นหยังมื้อนี้น่ะเนาะ
บ่เมา
เมื่อคืนนี้นอนบ่ได้แม่นบ่
ไอ้บ่ได้คันคันเมาแล้วไอ้สิด่าคันมื้อนี้คันเมาบ่ห้ามเมา
ไปนอนอยู่คน
บ่ต้องให้คำน้อยกินเด้อ
มักม่วงกับมากเศร้านี่
เออ
เด้อนุ่นบ่ต้องให้คำน้อยกินเด้อเด้อ
แล้วก็
หมดแล้ว
นี่บ่ต้อง เออบ่บ่ต้องบ่ต้องให้คำน้อยกิน
บ่
อืม
มึงมาเพิ่นได้นี่เลย
เออเออเออ
บ่บ่ฟังเขาสิบอกอายฮะ
เออเออ กินแล้วมันเป็นพี่บากินฮอตซางมันอีกข้าวฮอตซางกิน
ว้าว สร้างก็ฆ่ากินเลยมันมา สร้างบ้านมีบอกไอ้จะฆ่าสร้างกินมา เฮ้ย
เอาพวกแก้วพันเมื่อเท่านี่อยู่พีนี่อยู่นี่
อ่ามันกินแต่สวยคน
โอ้
อาคือกินเดียว
บ่มันย่าง่ไปมันว่าอีไปซื้อปลาดุก
บ
เออ
ซื้อปลาดุกแล้วบ่ได้ปลาดุกแล้วซื้อเหล้าแล้วย่อมาเลย
บ้าคนบ้าเนี่ยเนาะ
<laughs>
ปลาดุกจักกี้แล้ว
ตัวนี้
มันฮ้อน
ฮะ เออฮอนซิก็ ตัวละอกหักจากเศร้านักกองมาแล้วบ่แม่นเนาะ ไปล้างมือก่อน โอ้นี่คือบรรยากาศยามแลง <coughs> คอยค่ำยามสีแลง เดินสิตกดินแล้ว ได้น้ำหนึ่ง พอดีจากไหนจะอาบน้ำ นะตะเวนใกล้จะตกดินละ กินม่วงมันเนี่ยแซ่บเลย โอ้เหินเซาติกยังยังอันนั้น ขันเหล่าคัดนี่เดียวกับที่ว่าแล้วเลยเนี่ย ยังระนี่ ตัวนี้นี่ ระเบียงนี่ ก็ใช่ละบ่แม่นระเบียง ลูกติ้งเนาะ ออมแล้วก็หาบุญหลอดตกนะ
นี่นะ เออทำ ไอ้จะจึ๊บไอ้จะจึ๊บไปเป็นนั่น นั่นแล้วเจ้าได้แล้ว
ยังเกาะ ทำมาไพ่
ทำไมไอ้จึ๊ก
เออจึกบ่มาแล้ว
ไอ้จึ๊กเป็นนักธุรกิจใหญ่แล้ว
โอ้รวยแล้วไอ้จึกนะ
มันเป็นนักท่องเที่ยวเป็นบริษัทนำทัวร์แล้ว
อืม ไอ้จึกรวยแล้วเด้เป็นไกลนำเที่ยวแล้ว ก็บ่เห็นไอ้จึกดนเนาะ
เนื้อจะดุนเนี่ยนะ
แต่ตะกี้ไปป้ามกันดูเด้
บ่ได้ ไอ้ที่มันอยู่
ฮัลโหลอ่ะ
จะเด้อ
ฮัลโหลอ่ะ
อืมเอาไหม มันกระเจ้เดี๋ยว
อันนี้แหละว่าบ่ซื้อบ่ฟังกลมพัว
ไปบ้าน
อันเอาไปประหาร
นี่เอาเปนี่ไปนะ
เอาเครื่อง
เออ กระเจ้สันห้อยจะพี่
ติดอันนั้นไหน
โอ้คำน้อยตื่นแล้ว ป้านอนบนมือเดี๋ยวโอ้คำน้อยเนี่ย เอาหมวกกระจกไปตั้งก็ได้ ต้องอยากเอาใส่ไว้ขี้ยาบัดฝนตกเวียนเนี่ยเครื่องใส่สิเนี่ยอยากตั้งขนาด เอา ลงไปได้บ่ล่ะ
ได้ เอาเอา
มา ใจไหมตกซ้ำซะ สตาร์ทเอาก็ได้เนี่ย ปาคำน้อยห้าลูกหนึ่งพอกินมะม่วงมันเข้าไหม ฮะ พอกิน ได้บ่ คอยเด้อเด้อกวงมาจากมือเด้อขอ ลงนี้เนี่ยนกดีกว่าผลจานมื่น บืนขึ้นเลย โอ้ท่าจันกินมะม่วงมันหนึ่ง โอ้คำน้อยเนาะมันมือแล้วเนาะมันนี้เนาะ
อืมนี่เนี่ยมืดเลย
นอนมืดมือ
เออนอนมืดมือ
เมาเหล้าเด้เนาะ
เมาเหล้าบ่เลยมืดเทื่อบ่ได้
เนี่ยมะม่วงมันเนี่ยจะจะกินกินเด้อนะเข้าป่านะมะม่วงมัน อืมแล้วก็กิน นี่ อืมเจ้ากินค่อยบ่ค่อยเจ้ากิน <laughs> เจ้าบ่ยากนี่ <coughs> บ่ยากแล้วเดี๋ยวกินแล้วเราเด้เนาะแต่คุณมากินแล้วแล้วเนาะเพราะว่าเป็นคนมาซื้อมะม่วงมันดีมันขึ้นมาจากไหนมะม่วงมันนำคำนวณบ่อาบน้ำหวามื้อนี้นะ
บ่ได้อาบ จึงก่อนบ่มีแฟบครับ
มื้อนี้ก็ไปอาบน้ำ
ครับ
อาบน้ำเมาแล้วเหมือนมือเหม็นโอ้
อาบน้ำกันนอนหลับ
มารับอีกบ่
หลับ
มื้อแลงไอ้ชนอนนี่น้ำก็
เอออายนอนนี้นอนนอน
เออ เออทำไมนอนในพุ่น
เออมื้ออื่นลูกก็สิเมื่อบ้านพุ่นแหน่บ้านน้ำปุ้ยพุ่นน่ะ
อ๋อไปแล้วไผ
ไปเอาเครื่องพุ่นแหน่พุ่นน้ำห้างพุ่นน่ะ
เออย่าไปเอาเครื่องแล้วกลับมา
อืมกลับมาคือเก่า
อืมมานอนพี่เด้อไม่ใช่เด้อ
อืมกลับมามานอนที่
อืมเครื่องไล่หวะอยู่พุ่นนะ
ปาดโธ่ <laughs> วันน้ำปุ้ยเขาเอาลอยเนี่ย
นี่
วันปุ้ยพุ่นน่ะ
อืมอืมอืม
และบันปุ้ยอันพ่อแม่แม่บันปุ้ย
อืม แบบมะม่วงมากินเด้อ
อืม
ไปเปย์มะม่วงมาเด้อ
มักม่วงบ่มีพอทางนี้มีก็มักม่วง
ใจไปทางใดสนะ
ไปนี่ออกไป
ก็จะไปแวะเบิ่งมะม่วงหันเด้อโอ้
อืม
บัดบัดกลับมาแล้วมามาแวะมะม่วงนี้
กลับมาก็มาแวะคือเก่านี้
เออมาแวะเบิ่งมะม่วงเด้อ
อืมเอาเอาไปเอาน้ำปืนแดดปืนจับ
อืม
น้ำปะไว้นี่
มันมาแล้วมาม่วงเด้อเอาม่วงมาเอามะม่วงมาเด้อ มะม่วงได้เลยโอ้มาคุณอกหักมาฮีเหรอ <laughs> คือว่าคือว่าเป็นอกหักบ่แม่นเนาะฮ้อนเนาะคุณเนาะ คุณฮ้อนโอ้เนาะ โอ้ย
มื้ออื่นเนี่ยบอกไอ้พ่อบุญนำไปชื่อเอาเกิบกับกองโคมเด้
อืมแต่ว่าพอมันนำพอมันนำก็สิไปน้ำปุย
อืมปุย
เออไปซื้ออยู่พุ่นเลยซื้อบ่น้ำปุยพุ่นเลย
ชื่อปานน้ำปุยพุ่นไปเลย
คำน้อยก็สิไป
เออไปพุ่นแหละ
มีเงินบ่มีเงินก็ไปซื้อเกิบ
เออ
โอ้บ่มีเงินเหรอบอกไอ้พ่อบุญนำเชื่อ้
โอ บ่ไปหาเงินจากเทื่อเนาะ
มันเงินหมดแล้วเฮาซื้อเรา ซื้อเราเบิด
แหมเงินซื้อแต่เหล้าเนาะเขาจันเนาะ บ่ไปซื้อเกิบแด้
เกือบตุ้มเชื่อเอาไปตุ้มดีกว่าไปป่านี่คัก
เออ
เกือบซุปนี่โอ้ไปป่าบ่ได้มันกีด
อืม
มันมึน
อืม
เอาแต่เกือบอัน เกือบตุ้มคือสนั่นได้
เออ ดูเนี่ยมันมืด เออก็มันมืดเนาะ
มึน
เออผู้นึงก็จะ เฮาเครื่องอาบน้ำได้เนาะ ยัง
ไอ้จะมีเฟบบ่พาโตน
บ่มีแล้วบ่ได้เอามา
มีเอามีแฟบอยู่อันห้อง
ห้องน้ำฮันเดฮันนี่กันนี่ไอ้นู่นกับอาบอยู่ฮันเดมีอยู่ฮันแล้วไปเบิ้งฮันเด้อ
มีบ่อึดแฟบ
เขาปะไปฮันเบิ่นแหละ แต่บ่ไปห้องน้ำจากบ้านตี น่าบ่ฮู้ว่ามีซำนา นกคุณเนาะ ตัวบ่ไปอาบน้ำตัวบ่ฮู้ว่ามีโอ้อยู่ฮันมีบักหลาย ก็บ่มีพุ่นก็มีอยู่บ่อนนั้นก็มีบ่อนอาบน้ำนั้นก็มีแต่พุ่นบ่ต้องไปแหละ
มีพุ่นก็มี
พุ่นบ่ทับไปนั่นน่ะติ๊กบ่ทับไปหม้อ ติ๊กขี้ยาน กินเหล้าเมื่อคืนนี้มันยานเนาะหายเด้กินสร้างกินมาอยู่ <laughs> ข้าสร้างอีกินฮอตสร้างโอ้ อยู่พี่ก็มีบักล่าแหละเอาไปเอาเบิ้งเอาไป อยากอาบก็อาบอยู่ท่าน อืมไปอาบน้ำโอ้อาบเดียว เออสบู่ยังก็มีแฟบก็มีอยู่ท่านน่ะ อืมแฟบก็อยู่ท่านไอ้ดึกไอ้คุณอาบตลอดไอ้คุณโห อืม
ไปที่สิบสามมา
วันวันที่เก้าว่าที่มาทั้งหมดมาก่อน
โอ้มากินมะม่วงดิ
อ้าวกินมะม่วงกินมะม่วงมากินเมื่อแล้วนี่เพิ่มกินมะม่วงก่อน
เออกินเลย
กินมะม่วงกัน
กินแล้วเด้ค่อยก็ได้
บ่าวเอกเอามา
ป้ากินบักอะไรเป็นสิบป้ายหน่วย
แกง
กินแล้วกินแล้ว กินแต่ตอน
เข้าไปในพี่น้อง
กินแล้วเด้มาเลยมาละเลาะถ่ายคลิป
นอนที่ที่มื้อนี่
แม่นแหละมื้อนี้นอนยามมื้อเนี่ย
นอนยามทีมงาน
อืม
นอนบั่นไม่เลยเด้นอนล้างนั่งก็ได้
นั่งก็ได้
นอนพุ่นแล้ว
ล้างเงินมานอนทำไมคุณวะ
เออนอนนำไล่คนพุ่นโด
เออนอนนำตุจันคน
อืม
นอนนำคำหน่อยพุ่นมื้อนี้คำหน่อย
มึงแหละ
คำหน่อยบ่เมาก็เป็นยังมื้อนี้เนาะ
บ่เมา
เมื่อคืนนี้นอนบ่ได้บ่
ไอ้บ่ได้คันคันเมาแล้วไอ้สิด้าคันมื้อนี้คันเมาบ่ให้เมา บ่ต้องให้คำน้อยกินเด้อ
ม่วงมากเศร้า
เด้อนนบ่ต้องให้คำน้อยกินเด้อเด้อ นี่บ่ต้องเออเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องให้คำน้อยกิน
มึงมาเพิ่นได้นี่เลย
เออเออเออ
บ่บ่ฟังเขาสิบอกอายฮะ
เออเออ กินแล้วมันเป็นพี่บากินฮอตซางมันอีกข้าวฮอตซางกิน
สร้างก็ฆ่ากินเลย สร้างบ้านมีบอกไอ้ฆ่าสร้างกิน เฮ้ย
เอาพวกเจ้าบ้านเมื่อเท่านี่อยู่ฮีนี่อยู่นี่
มันกินแต่สวย
โอ้
อาคือกินเดียว
บ่มันย่างไปมันว่าอีไปซื้อปลาดุก ซื้อปลาดุกแล้วบ่ได้ปลาดุกแล้วซื้อเหล้าแล้วย่อมาเลย
บ้าคนบ้าเนี่ย ปลาดุกจักกี้แล้วอู้ยอม
ซื้อแต่เหล้าเนาะ
ไปซื้อปลาดุกแล้วบ่ได้ปลาดุกซื้อเหล้า
เออซื้อเหล้าก็ซื้อไก่ก็ได้เนาะ เออซื้อไก่ก็ได้
ซื้อเหล้ามากินเลย
พวกงาไม้หัก
มัดมือมัดมือ
เรา ว่าซื้อ ซื้อเหล้าซื้อของกิน เออซื้อหน้าแก้มหันมาจี้
อืม
ได้อันนี้ห้ายัง
กินเหล้าแล้วล่ะเนาะ
กินแล้วบ่มาให้ละหมู่บ่ได้
กินละหายหมูต่อซ้ำเนาะ
เพิ่นว่าสิบ่ อัน มีแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นมาเราให้ให้ให้ลูกนี่เสนอนำทางอัน อ่าผู้ปฏิบัติงานหั่น
เออเออ
อ่าจุผู้ลูก
หน่วยงานพวกกันอืมพวกเขาเจ้าลงมาสนาม
กดภาคสนามอะนะเออ เรานั่นได้นั่นได้ก็ต้องว่าเออมันก็เขาอยู่เขาฮู้อาจจะฮู้หยังน่ะเนาะ เราต้องเอาตามเฮาแหละอีหยังมันก็เป็นง่ายในการสร้างเฮาอีกเนาะ ต้องไปเจาะ
ธรรมดาคือกัน
มันก็
ใส่ก็ได้
บ่จะไปอิงสภาพตัวจริงมันนั่นแน่เนาะ
มันฮัก มัน มันฮักบ่งามมาใส่พี่นะ
อืม
ตัวนี้ใส่ตัวนี้นะใส่ตัวนี้ให้บ่งาม
แต่ว่าแหละบ่งามแต่มันเปียกนะคนสะมานะ
เอาให้หัวน้ำแตะใส่แล้ว
คือว่าเฮาใส่พวกเอียนมาพุ่นมันก็ มันบ่มีบ่มีบ่เห็นดอกมันเฮาบ่ได้เลี้ยวทางทางล่างเด้
บ่เฮาอัดเฮา เฮาเฮาอัดไว้ก็ได้มันนั่นน่ะใส่เดียว
เออเฮามาพี่เด้เฮามาทางนี้
ที่จริงที่จริงมาเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้นี่
เออพอพอบางบางคนพอคนสะมาได้
ดีกว่า เออ
อืมพวกเอียมน่ะ
อันนั้นแต่ฮู้ว่าใส่อยู่พุ่นอยู่แล้วเนาะ
คันงามแท้ๆแล้วมันใส่ใส่ครบแก้วเว้ยว้า
มันก็โหดโพด
ใส่ครบแก้วนี่ก็ใส่ครบแก้วเลื่อนจ้ะ
เออ พอดีแล้วคำน้อยเมามาหวดตำแก้วแตกหมด
เนี่ยโฮมสเตย์เจ้าหันให้มันเอาฟ้าไม่เฮียเสืองาม ธรรมชาติเด้เรียบธรรมชาติเด้
เออแม่น เรายอกเสียแหละ
อันกระดานนะ
บ่อันฟ้าไม่ฟ้าแป้นเพิ่นน่ะนะเฮือน
เออ
อยู่เทิงเพิ่นน่ะ
อ่า อ่า
เอาฟ้าไม่เฮียเสืองาม
อ่า
แป้นมันแป้นบ่งามนะมันแป้นเป็นแป้นใหญ่โพดนะ
เออเนี่ยบุญนำอยู่เทิงนะ
โฮมสเตย์เพิ่
นะ
เอ
น
อ โอ้เพิ่นเอาเน้นหน้าไปก่อนไปใส่เครื่องใส่ยัง
ต่อไปผมสร้างเครื่อง
อืม
โอ้จะได้เรียกว่าลมตลอดนะมันก็ได้
อ๋อไอ้โยงก็กินให้กินว่าเนาะ โอ้บ่ถ้าไปป้าก็ได้กินเนาะมะม่วงมันเนาะ ก็มาสู้กินอยู่พี่แล้วเนาะ
เออ
มันไปมักยาน
อืมก็ต้องไปเดี๋ยวบ่อย่างเดี๋ยวบอกคดีไปเดี๋ยวบอกแม่ดีๆเดี๋ยวบ่ไปเดี๋ยวลักไป
ไปบอกแม่ดีๆเนี่ย
ลักไปบ่ได้เนี่ย
สอกหากันยากก็
ลักไปบ่ได้
จนจนจับเอาแล้ว
ไปบางแล้วได้ตั้งสองหิตไป <laughs> สอกหากัน
อืม
สองว่ามันสองสามทิศหัว
สอกมันก็บ่เห็น
เดือนไป
เดือนปลายบ่อ่าเดือนปลายก็สี่ทิศห้าทิศแล้ว
อืม เออ
เริ่มเริ่มลืมแล้วเนาะ
ไปแล้วเครื่องคาคิงเลยนะ
ระวังหัวต่ำมาเด้อเจ้าขึ้นมาทางนั้น
เออ
วางเพิ่งกันอยู่หั่นไหน
ไปไปแก้เดือนบางที่บ้านเนาะ เรื่องไหนเอาเอาบ่มาสิ แล้วบ่ไป คนเดียว
มันมีมันมีจักมีกา
โอ้ยไม่ยากมันมี
บ่อยากบ่มีจักเทื่อ
บุญมีบุญมีจักเทื่อฮักก็มีนี่เนาะ
อาหารกินข้าวแล่นเนาะ
อ้าว
หลายคนแล้ว
กินน่ะวะ
กิน
อืม
ส้มบ่
บ้านน่ะน้องเสีย
ก็บ่ บ่บ่สมหลาย บ่พอดีกิน
คนตอนนี้กินกระบอด
พอดีกินแซ่บแซ่บซำนี้น่ะมันสุกแล้วเด้ สมก็บ่สมหลายมันพอดีมันสุกแล้วเด้มันสุกมันก็
หน่อยๆเนาะ
นิดหน่อยเด้อ
มาบลื่นมาบลื่นเลยนะ บ่ต้องไข่แก้น
พี่น้องทำนุ่ยานุ่ยาอยู่นะสับผมมือ
ก็เมื่อไหร่มันคิด
มา
มีบ่
นี่
อันนี้
สูงสูงนี่
สูงเนาะเอาอย่างเนาะ
อืมสูงอันนี้เต็ม
ตั้มเนี่ย
ง่ายกินง่ายที่เนาะ
กินง่าย
อุ้มร้อนขึ้น
บ่ร้อนขึ้นย่าง
กินแล้วมันมันไปมันไป
โอ้บ่จักเศร้าได้จังว่าค่อยกินลองเบิ่งอ้าวกินแล้วคือว่าเศร้าบ่จักปานใดว่ากินตลอด โอ้เบิ่งก่อนสติ๊กใส่ละ อ้าวแล้วมีมาอยู่พีอยู่คือเก่าอยู่ ยังมามาอยู่พีคือเก่าซั่นน่ะ ฮะ มานึ่งข้าว เออเพิ่นมานึ่งข้าว นึ่งข้าวฮะสติ๊กอยู่พี โอ้สหาสหาบนหลอดบ่เห็นมาลักกินนมจะพีอีกแล้วบ่นึงละกลางมงได้ยุ่งไล่เนาะติ๊กเนาะ ยุ่งไล่ละค่ำแล้วเด้มืดแล้วเด้ ถ้ามืดปิดตาแล้วก็ยุ่งไล่ อันนี้บ่ขึ้นไปนอนจากไหนบ่ไป เออคุณยายขึ้นไปนอนเทิงคุณเราไปเท่ามีนะเครื่องก็เก็บขึ้นไปเด้อเสื้อเจ้าน่ะเด้อ เครื่องนุ่งเครื่องถือเจ้าน่ะ เก็บไปพุ่นอืม ต้องกินบนแตงกินอยู่นี่ก่อนก็ได้ ดังไฟอยู่นี่ก่อนก็ได้ลงบนแตงเขียว ก็นอนนอนพุ่น ใจนึงเข้าก่อนเลย นี่คือบรรยากาศยามแลงโอ้ย บ่เราจะดังไฟล่าเถอะ เสร็จยัง ดังไฟแต่เป็นคน อ้าวขับน้ำอาบน้ำเลยแล้ว เออ มีสบู่อาบมาได้หนอ โอ้นั่งสิข้างโอ้เนาะคุณเนาะเพื่อนดี นั่งค้างกันได้เนาะ นั่งค้างกันได้เขาว่าคักนี่ ไอ้ก็นั่งนี่ก็เพื่อนดีได้ นะ โอ้เมื่อกี้มันยังลดลงมาหันมันไม่หักวะ ได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงบ่เมื่อกี้นะครักบึ้งนะ บ่ได้ยินเสียงโอ้ ไอ้คุณจะไปอาบน้ำวะ ไอ้คุณไปอาบไอ้ก็สิอาบ ไอ้ก็มาได้อาบเนี่ยไอ้คุณ ไอ้คุณอาบแล้วก่อนเนาะ ว่าเพื่อนเนาะเออจะบ่ดึงไออัพก่อนเด้อสนะเด้อไออัพอยู่นี่เอาอืมคำน้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนั่นน่ะยังอาบแนวนั้นเปลี่ยนเครื่องมาแล้ววะเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว
ไปที่นุ่งเก้า
หนึ่งเครื่องเก่าโอ้โหข้าวเราหนึ่งเครื่องเก่าปั่นบัวเหย้าแล้วนั่นน่ะเนาะคำน้อยเนาะอ่ะกระยาเยอะดีแล้วอาบน้ำเนาะอยู่ป่าเป็นจักปีเดี๋ยวบ่ได้อาบน้ำนะอยู่ป่าอาบน้ำอยู่บ่
ปากอาบ
บ่อาบตี
อาบทำคืน มีเสื้อ
อยู่ป่าสามมื้อเจ็ดคืนกับบ่อาบเออบ่
สามคืนอาบ
อาบ
เออสามคืนก็บ่อาบ
อ๋อสามมื้อละอาบปะนึง
อืม
เออ
อาบลายมันหนาว
เราจะอาบได้หน้ามาดิโอ้บรรยากาศยามแลงเนาะเอ้าทุกคนคลิปนี้ก็สิลากันไปเท่านั้นแหล้วเนาะบรรยากาศยามแลงๆสิโอ้บรรยากาศดีนี่เฮือนพ่อเฒ่าคิงเพิ่นได้เนี่ยเออพ่อเฒ่าอ่าบุญไทยเนาะเอาเอาเครื่องมาอยู่มาอยากก่อนวันนี้แหละแต่ว่านอนสิไปนอนพื้นมาแรงวันนี้สิได้นอนยามพี่น้องพอตรงเรื่องพี่โดนก็ได้มานอนยามบ้านนึงเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี